สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องอาหนูน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไปแคมปิ้งที่คอนเสิร์ตเขียนไขและวานิชค่ะ
อ๋อวันนี้จะไปแคมปิ้งคอนเสิร์ตเขียนไขและวานิช
ไปกัน ค่ะ
โอ้โหมันน่าสนุกมากเลยถือว่าเป็นโอกาสดีของ เด็กเลยวันนี้วันเด็กด้วยงั้นโอเคเราไปกันเลยเขียนไขและวานิช จะเอ๋ วันนี้วันเด็กทั้งได้ทั้งขนมได้ทั้งอะไรมีความสุขแท้ เราก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตเขียนไขและวานิชด้วย
ยี่
เขียนไขและวา <coughs> เดี๋ยว เขียนไขและวานิชนี่ขึ้นแสดงห้าทุ่มครึ่งนี่อยู่ไหวไหมหรือว่าจะนอนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนหัวค่ำก่อนเดี๋ยวให้พ่อปลุก
โอเคดีมาก แล้วอย่าลืมขอถ่ายรูปกับพี่เขียนไขและวานิชด้วยนะพ่อก็ต้องการถ่ายรูปเหมือนกัน
ต้องไกลเหมือนกัน
โอเคไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ถ่ายรูปกับเขียนไขและวานิชไหม
อะไร
ในวันนี้มีใครไปบ้างนะศิลปิน มี
วารี
วารินเนาะวารินเนาะโอเคเลยวาริน
แล้วก็เขียนขายด้วย
ที่คำพรแล้วก็เขียนไขและวานิชศิลปินที่เป็นศิลปินเอกโอเค เดินทางกัน
แล้วทำไมภูมิไม่มาคะ
ทำไมภูมินไม่มา เป็นคำถามที่
ใจเยอะมาก
<laughs> ถามตลอดเลย เพราะว่าเขาไม่ได้จ้างมาลูกงานนี้ก็เลยมีแค่ศิลปินที่จ้างมา
อ๋อเพราะว่าค่าตัวแพงแจ้งควายค่าตัวแพง
มัน มันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลูกถ้าภูมินมาแถวแถวใกล้ๆบ้านเดี๋ยวพ่อพาไปอีกโอเคไหม โอเคงั้น
แล้วมันอยู่ตรงไหนคะ
ไม่รู้เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวพ่อพาไปโอเคครับเดินทางกัน
ทำหน่อยได้ไหม มันอยู่ตรงไหน อ่ะเอาดีๆ ยายแหลมที่ซอยเศร้าๆ
เราต้องไปเลี้ยวตรงฝั่งนู้นแล้วมันอยู่ตรงข้ามนี่แหละไปฝั่งนู้นอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงละ
ที่เศร้า
ตรงข้ามที่เราจะไปนี่แหละ
ค่ะ ยายแหลม
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะจ๊ะ
บรรยากาศเป็นนานะคะ
เป็นทุ่งนา
แล้วทางก็ขรุขระด้วย
อืม
เนี่ยค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะตอนนี้ไม่รู้วงอะไรร้องนี่เสียงอยู่นะคะ ชีฟ บรรยากาศก็ดูค่อนข้างจะแบบ
ในงานอยู่ตรงไหนนู้น
ร้อน ทางนู้นค่ะเดินต้องเดินไปไกลเลย
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เป็นปลาหมึกค่ะ
กินปลาหมึกนะ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่ ตั้งแคมป์แล้วนะครับเป็นงานคอนเสิร์ตอย่างที่บอก เป็นคอนเสิร์ตเขียนไขและวานิชแล้วก็ ศิลปินที่คำพรนะที่รู้แล้วก็วรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็ มีสมาชิกอยู่มีคุณอาหนูน้อยนะครับแล้วก็ คุณพี่นะครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้นะครับเวลา ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็ คนก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่เห็นในเพจบอกว่าบัตรขายหมดแล้วนะ บรรยากาศก็ดีนะอากาศหนาวเลย ลมเย็นเย็นนะ ครับมีรถก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนเวทีคอนเสิร์ตนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับตรงต้นไม้นะครับ ส่วนด้านหลังตรงนั้นนะครับก็จะเป็น เหมือนกับที่พักของศิลปินไปในตัวนะครับเหมือนกับเป็น ร้านกาแฟเล็กๆนะครับส่วนคาเฟ่กาแฟจริงๆอยู่ตรงนู้นนะครับ
ทุกคนคะ เมื่อกี้ว่าพ่อบอกให้ไปถ่ายรูปกับเทียนไขแต่ว่าหนูดันไม่ไปเพราะว่าเขานั่งอยู่บนรถอยู่ก็เสียมารยาท
อ๋อ
แล้วพ่อเพิ่งมาบอกว่าเด็กอะไม่เสียมารยาทหรอก แค่เขียนไขรู้ว่ามีมี เอฟ ซี เป็นเด็กก็ดีใจแล้วหนูก็อึ้งเลย
ใช่
แล้ว
จริงค่ะ
ตอนนี้เขาก็กลับแล้ว
อ๋อเขาเขา
ไปถ่าย
check sound เมื่อกี้เขามา check sound หนูไม่ไปขอถ่ายรูปเองไม่เป็นไรค่ะลูก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวศิลปินมาเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปอีกก็ได้เนาะ
แต่ตอนนี้ขอกินปลาหมึกก่อนนะคะ
จ้าตอนนี้ขอกินปลาหมึกก่อน ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาบริเวณเวทีนะครับ ก็มีคนปักหลักรอ ฟังเพลงนะครับก็นั่งทาน เครื่องดื่มชิวๆกันนะครับอ่านี่ครับเวที ไป มา
มีเก้าอี้ด้วย
อืมใช่นี่
เก้าอี้ที่เคยเห็น
นะครับ บรรยากาศคนกำลังรับประทานอาหารกัน นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนร้านกาแฟแต่ว่าเป็นห้องคุมซาวนะครับข้างหลังนู้น
คุณซาวคืออะไรคะ
ซาวก็แปลว่าเสียงนะครับ <laughs> นี่เลย
อยากกินปลาหมึกจัง
ห้องน้ำสะดวกมากเลย
อยากเข้าห้องน้ำอีกแล้ว
<laughs> อยากเข้าห้องน้ำก็เชิญเลยครับคุณอาหนูน้อยไป
อ่ะฝากน้ำหน่อย
จะได้ นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะนี่นะครับเป็น ร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟโอเคเลย ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณหน้างานนะครับ ตรงนั้นเป็นเวทีนะครับเป็น stage นะครับ นี่ร้านกาแฟที่พูดถึงนะครับ นี่เป็นบริเวณหน้างานนะครับก็จะมี ร้านค้ามาตั้งบูธนะครับ โอ้ มีหลายร้านเลยมีไส้กรอก มีลูกชิ้น นะครับมีปลาหมึกย่าง มีโชว์รูมรถด้วยนะครับ อิซูซุนะ ก็มาจัดบูธที่นี่นะครับ หมูหันก็มี เป็นตัวเลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน นะครับ ฝั่งนี้ก็มีกลุ่ม วัยรุ่นคลาสสิก อ้าวสวัสดีค่ะ ไปไหนไปไหน ข้ามไปเลย <laughs> สะพานไม่หักหรอกนะ ไป ไม่ไปพ่อไปเองนะ ไปไปพ่อไปเอง
ได้แล้ว
ได้แล้วโอเค อะไร เดี๋ยวค่อยกินกลางคืนเพิ่งกินเมื่อกี้เอง เห็นลูกชิ้นเป็นไปไม่ได้เลย เธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆคุณปิ่นฟ้า คุณอานุน้อย กินตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวคืนนี้ลุงเขาก็ทำอาหารโปรดให้กินนะคะมีหมูย่างมีต้มแซ่บหมูนะจ๊ะเพราะฉะนั้น เบาๆก่อนก็ได้นะคะ ปลาหมอกปลาหมึกโอ้ ก๋วยเตี๋ยว กว่าจะมาถึงกว่าจะถึงเย็น สุดยอด
ปลอบประโลมให้กับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับเพลงนี้ชื่อเพลงสหายในยามเธอซึมเศร้านะครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
เพลงที่ผมเขียนนี้จะ
นั่งผิงไฟค่ะแต่รอไฟติด
ช่วยปลอบประโลม
ใครเป็นคนใครเป็นคนติดไฟเนี่ยรู้จักเขาไหมเนี่ย
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้ไม่มากก็น้อย ให้ลองฟังดู
ลุงปัน ว้าว
บันบันบัน
ลุงปันเป็นใครนี่ลุงปัน
อันนี้
มันเป็นเพื่อนใครคะ โอ้ลุงปันเป็นเพื่อนพ่อเอง ครับตอนนี้ก็ ศิลปินท่านแรกก็ขึ้นมาตั้งแต่ ประมาณห้าโมงครึ่งนะเป็นคนสุรินทร์ศิลปินคนสุรินทร์
ในวัน
เพลงก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ
ไม่มี
ไปขออนุญาตถ่ายรูปเขาอยู่นะครับเป็นคนสุรินทร์นะครับ เพลงแต่งเองเป็นแนวโฟกดีเลย
คนสุรินทร์เหรอคะ
ใช่ครับผม
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ เห็นน้องศิลปินเขาพูดอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปขอถ่ายรูปของเขานะครับให้เขาลงก่อน
ไม่ลายลา
ตอนนี้ลุงปันจะ ลุงปันของข้าวหอมจะโชว์ฝีมือติดไฟติดไม่ติด
เธอเอง
เสียหน้านะครับเนี่ย
หมดไฟจะก้าว
เสียชื่อเฉียงหมดเลย
เสียชื่อเจ้าถิ่นหมดเลย
เอ้ย
เธอทำ
เสียชื่อเฉียงหมดเลยลุงปันเนี่ย
แต่ความเป็นจริงลึกๆในใจ
ต้องอาศัยมือของคุณอนุน้อยคุณข้าวหอมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแค่เอามือพัดก็ติดแล้ว
ไป
เฮ้ย
คงอยากจะพอแล้วถอยไปให้
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อขอที่พัดหน่อยได้ไหม
โอ้โหแค่มือก็ติดแล้วเนี่ยโอ้โห ทรงพลังอะเนี่ย
ไม่พอ
โอ้
เหลือ
พ่อหาของมาพัดให้หน่อยมันเจ็บ
โหไม่ต้องแล้วนี่ติดแล้วเนี่ยโอ้ ทำไมแค่เอามือ โอเค โอเค ไปนั่งค่ะ ไปนั่ง ไปนั่ง
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวา ยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้
ให้ชีวิตอยู่ใกล้กันในวันถัดไปกลับมาพบ กลับมาพบ เมื่อเราได้โคจร
ลองเอาล่ะ
มีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า อยู่ตรงนี้ฉันเห็นแสงดาวมองแรงกองขึ้นประสานเพลงดาว มีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า
เออดาว ดาว
ไม่ต้องคิดมากมายไปชีวิตวุ่นวายเก่าเก่า
ดาว
เพลงดาว มีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า
ล่องลอยลอยไป ความฝันช่างยิ่งใหญ่ เหมือนปีกติดไฟ บินไปยิงแผดเผา ความรู้ที่มี ก็มาแทงตัวเรา ฉลาดกับโง่เขลา มันไม่ ต่างกัน เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ งดงามอวยมน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังออกจาก บริเวณแคมปิ้ง ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ เหลือแค่พวกเรา ตอนนี้ไม่มีคนเหลือแล้วเหลือแค่พวกเราเลย
อ้าวทำไมออกช้าจัง
แล้วเขาคือ ก็มีแต่คนนอนขี้เซาเลย
อ่า
มีคุณเทียมอะนอนขี้เซาเป็นเต่าล้านปีเลยค่ะทุกคน
อืม
ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย
บอกลา